นี้นะคะกพช.ก็มีมติให้ปรับภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินและดีเซลให้อยู่ในอัตราใกล้เคียงกันค่ะและเตรียมเก็บภาษีก๊าซ NGV ตามแนวทางการปรับโครงสร้างราคาพลังงานพร้อมให้ลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซินอีกลิตรละ 1-2 บาทโดยมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ การประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบแนวทางการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมให้ปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงลิตรละ1บาทและเบนซินลิตรละ2บาทค่ะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันว่ายังไม่สามารถทำให้ราคาน้ำมันทุกชนิดลดต่ำลงกว่าลิตรละ30บาทได้เนื่องจากจำเป็นต้องส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อดูแลเสถียรภาพราคาน้ำมันราคาพลังงานโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาน้ำมันผันผวนในขณะนี้
วันนี้กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ทำมาตลอดร่วมกับคสช.ตั้งแต่ ลดภาษีเอาอะไรให้ลอยตัวแก๊สอะไรต่างเนี่ย ทุกอย่างเริ่มเป็นปกติแล้วนะก็ให้เวลานิดนึงมันน่าอาจจะลดมากกว่านี้ก็ได้นะ ก็ขอให้เกิดความแน่นอนก่อนเพราะวันนี้มันหวือหวาอยู่ตรงนี้เราก็พยายามลดให้มากที่สุดคราวนี้คำว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยเก็บไว้ support ตรงนี้อันที่สองเรากำลังปรับโครงสร้างการใช้พลังงานในเรื่องของการใช้แก๊สใช้น้ำมันมาเผาเพื่อให้เกิดความร้อนเพื่อให้เกิดพลังงานทางไฟฟ้าอะไรไงมันกำลังปรับเรื่อง อะไรพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนเราก็ต้องมีกองเงินก้อนหนึ่งเพื่อส่งเสริม
จากมติกพช.ส่งผลให้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลลิตรละ1บาทยกเว้น E85 และน้ำมันดีเซลปรับลดลงลิตรละ30 สตางค์ส่งผลให้ราคาขายน้ำมันปลีกเบนซินและน้ำมันแก๊สโซฮอลทุกชนิดลดลงลิตรละ2บาทส่วน E85 นะคะราคาขายปลีกลดลง20 สตางค์และน้ำมันดีเซลราคาขายปลีกลดลงลิตรละ1บาทค่ะ ที่ประชุมกพช.ยังได้พิจารณาปรับอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงของกลุ่มเบนซินและดีเซลให้ใกล้เคียงกันมากขึ้นอยู่ระหว่าง2.85 บาทถึง5.55 บาทต่อลิตรและจะจัดเก็บภาษีสรรพสามิตก๊าซ NGV เช่นเดียวกับเชื้อเพลิง